โยกไปทีนึงมูดิกโยกโอ้โหหลุดเอ้ามูดิกยังได้อยู่ยังไงวะเนี่ยขวาบอลได้ง้างแล้ว สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วคลิปนี้จะมาลองเล่นเกือบ full team นักเตะกิจคู่แข่งนะครับก็จะมีนักเตะบางตัวนะที่ยังได้ไม่ครบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีนักเตะตัวไหนบ้างนะครับสำหรับทีมนี้นะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยมูดิกตัวนี้มีฝีเท้าที่ดีการเลี้ยงบอลใช้ได้เลยนะครับสภาพร่างกายพอใช้ได้นะครับ แต่ในเรื่องของการยิงถือว่าแย่นิดหน่อยนะครับตัวนี้ค่าพลังเส้นโค้งให้มาแย่เหมือนกันนะครับถ้าจะเน้นในเรื่องของการยิงปั่นโค้งๆแบบที่ผมชอบปั่นประจำน่าจะไม่ได้นะครับน่าจะหลุดกรอบนะครับถ้าจะเล่นมูดิกร่างนี้ต้องอาศัยความเร็วฝีเท้าเลี้ยงบอลปาดเข้าไปจ่ายบอลเพื่อทำแอสซิสต์นะครับแต่ก็ต้องไปลองดูนะครับว่าจะได้ทำประตูหรือเปล่านะตัวนี้เท้าก็ให้มาถูกฝั่งแล้วล่ะโอเคตัวต่อไปก็เป็นลัสซันตัวนี้ฝีเท้าถือว่าพอใช้ได้นะเลี้ยงบอลก็โอเคนะครับสภาพร่างกายถือว่าดีมากตัวนี้เส้นโค้งก็ดีกว่ามูดิกนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ work rate ก็ดีเกินนะครับสูงๆเลยตัวนี้มีพลังแฝงยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลด้วย พลังแฝงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับลัสซันตัวต่อไปก็เป็นเอเดอร์สันทาริก้านะครับจากซีซั่นที่แล้วทาริก้าเนี่ยยืนตำแหน่ง CAM นะครับตัวนั้นถือว่าใช้ได้เลยนะฝีเท้าดีโคก็ดีด้วยพอมาซีซั่นนี้ฝีเท้าพอได้เลยนะการยิงก็ถือว่าโอเคนะครับเลี้ยงบอลก็ใช้ได้เลย สภาพร่างกายก็ถือว่าดีมากเลยนะตัวนี้สำหรับร่างนี้ยืนตำแหน่ง ST กับ CF ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับค่าพลังเส้นโค้งก็ดีด้วยนะถ้ามีหม่งลูกทรงพลังก็จะดีมากเลยนะทาริก้า ตัวต่อไปก็เป็นอาเรนโดตัวนี้ค่าพลังก็ค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับฝีเท้าก็พอได้นะมีพลังแฝงเน้น tackle ด้วยตัวนี้เกมรับค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเบสเมนเดสนะครับในเรื่องของเกมรุกถือว่าพอใช้ได้นะครับเกมรับก็พอรับได้แล้วกันแต่สภาพร่างกายดีนะจ่ายบอลดียิงก็โอเคนะครับกองกลางเนี่ยให้พลังแฝงการยิงประตูจากที่ไกลเยอะนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น ลาอิดูโอนี่หรือเปล่านะครับตัวนี้ฝีเท้าค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะครับการตั้งรับใช้ได้เลยนะสภาพร่างกายดีส่งบอลก็เกือบแย่นะครับเลี้ยงบอลก็โอเคอยู่เหมือนกันพอใช้ได้นะแต่ถ้าจะเน้นในเรื่องของเกมรับผมว่าไหวนะตัวนี้ส่วนสูงก็ดีด้วยพลังแฝงก็ยิงประตูจากที่ไกลอีกแล้วนะครับตัวต่อไปก็เป็นมาชาโดตัวนี้ถือว่ามีฝีเท้าที่ดีเลี้ยงบอลดีตั้งรับก็พอได้นะครับสภาพร่างกายถือว่าใช้ได้เลยนะค่าพลังโดยรวมเกมรุกเกมรับใช้ได้เลยนะตัวต่อไปก็เป็นโมลีน่าตัวนี้ก็มีฝีเท้าที่ดีเลี้ยงบอลดีส่งบอลดีโอ้เกมรับก็พอใช้ได้นะครับค่าพลังโดยรวมถือว่าโอเคนะครับโมลีน่าน่าสนใจนะตัวนี้ตัวต่อไปก็เป็นดานิโลตัวนี้ฝีเท้าการส่งบอลการเลี้ยงบอลถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของการตั้งรับสภาพร่างกายเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะ work rate กลางสูงดีอยู่แล้วตัวต่อไปก็เป็นเอเดนมิลิเตาตัวนี้ถือว่ามีฝีเท้าที่เร็วเลี้ยงบอลก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับการตั้งรับสภาพร่างกายถือว่าใช้ได้เลยนะตัวนี้ ร่างนี้ก็ให้ work rate มาดีนะครับกลางสูง ตัวต่อไปก็เป็นโจฮาร์ดนะครับตัวนี้ส่วนสูงดีค่าพลังโดยรวมก็พอใช้ได้เลยนะ การพุ่งตัวการคุมตำแหน่งตัวนี้มีค่าพลังการตอบสนองที่น่าสนใจนะครับ การเตะก็พอได้แต่ที่น่าสนใจเลยเป็นเรื่องของส่วนสูงนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เหมือนกันนะครับน้ำหนัก91เลยนะมีพลังแฝงขว้างลูกจากที่ไกลด้วยนะครับเกมโต้กลับตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกือบ full team นักเตะกิจคู่แข่งจะเป็นยังไงนะครับและจะมีตัวไหนได้ทำประตูบ้างไป เปิดเกมมาก็เจอกับเชลซีเลยนะครับถ้วยกับ OVR ก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับ พอสมควรเลย ล่ะ
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
ผมก็ใช้แผน 4-3-3 false nine มีมูดิ กทาริก้าแล้วก็ลาซันนะครับ
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
ตัวตึงเลยนะ3 ตัวหน้า เจอกับแผน 4-2-4 มีกิ ริต พุทกัสด็อกบาร์แล้ว
And we can't wait for this one to start with justifiable cause.
ก็คีเอซ่านะครับทีมนี้กองหลังแน่นๆเลยนะ ทาริ ก้าไหลมาที่มูดิก
It's Liga de Quito taking on Chelsea.
มูดิก
Well, thanks, Derek, as always.
มาถึง
The scene is set,
โมลิน่า
two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
โมลิน่าโมลิน่าม้วนบอลครับ
It has all the ingredients for a really exciting game.
โมลิน่า มูดิกไหลมาที่ทาริก้าทาริ ก้าตอก
Wishful thinking position, you've got to say.
แล้ว วิ่งมาโอ้โหตีลังกาไปครับทาริก้า
And a good challenge to bring that Anderson Talisca.
ทาริก้าจ่ายมาถึงมูดิกมูดิก ดึง
Mykhailo Mudryk.
จ่ายกลับไปที่ลาอิโดนี่ลาอิโด
Aissa Laïdouni.
นี่ง้างแล้วปั่นโอ้โห
Can he put it away? And a goal! Now they've broken through.
ตัวตึงเลยนะเนี่ยกลางรับขึ้นมารับบอลนะครับแล้วก็ปั่นได้สวยนะลูกนี้
1-0 here.
ใช้ได้เลยนะครับ
Well, as you can see, not much power, but great accuracy.
มูดิกจ่ายบอลมาให้ อย่างสวยเลยนะ
That looked so easy, didn't he?
แหมตอกบอลไปทีนึง ปั่นไปเรียบร้อย มาชาโดเลี้ยงขึ้นมามาชาโดเอาไง
Into the final 20 minutes.
ดึง ย้อนกลับไปให้มูดิกมูดิกโยกมูดิกได้เวลาแล้วปั่นโอ้โห
Can he find the right pass?
เบสเมนเดสจ่ายมาที่มูดิก มูดิก เลี้ยงมาแล้วมูดิกดึง
Now options aplenty.
จ่ายมาที่อเลนโดอเลนโดง้างแล้วปั่น
And there it is!
เรียบร้อยครับ
The breakthrough! That will do nicely.
แหม CM ตัวตึงเลยเนี่ย
Well, that's really good awareness of the situation.
ปั่นได้สวยนะครับ อาเรนโด
He just places that beyond the keeper.
ใช้ได้ เลย
That's it, top class.
ม้วนไปหนึ่งที ถ้ากดยิงแรงนี่หลุดทุกตัวนะครับ มาชาโด
Bryce Mendes.
จ่ายมาที่เบสเมนเดส มาถึงมูดิก
Mudryk.
มูดิกเอาไง รอเพื่อนก่อนครับจ่ายไป
Well, getting very close to the half-time interval, and it's a narrow lead for the visitors to this point.
ที่เมสเมนเดส ดึง ทาริ ก้าได้เวลาแล้ว
Stuart, how would you assess what we've seen?
โยก หมุนดึงแล้วปั่น
Anderson Talisca!
โอ้ โหเจอเซฟไปได้นะครับ
What a big chance that was. Keeper has the ball.
แหมลูกนี้พลาดไปได้ไง
Well, a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
เบสเมนเดส งัดมาที่เอเดนมิลิเตา โอ้โหมิลิเตาเอาได้บอลครับมีตอกส้นเลยฮะมิลิเตาเอาเรื่องเหลือเกินนะ แหมลุกขึ้นมาตอกส้นเลยนะครับ เอาเรื่องจัด
Here we see it again, and it's a cheeky little finish, isn't it?
จังหวะกำลังจะง้างเลยครับลงไปสไลด์ซะแล้ว
Lovely little completely deceived the goalkeeper.
ตอกส้นไปหนึ่ง ทีนะ ครับ
No wonder his teammates are all over him.
ลาสั้นตอกไหลมาที่ทาริก้าทาริก้าง้างแล้วปั่นโอ้โหชนเสาอย่างสวยครับ
Anderson Talisca. Long range. He won't
โอ้โห
forget.
ทาริก้าโชว์เขาแล้วนะฮะเท้าซ้ายข้างที่ถนัดด้วยนะ
The top.
จัดไปครับ 1 เม็ด
Just look at this strike again. He hits it so well.
กะว่าหลุดกรอบแน่นอนเมื่อกี้
That's a great bit of skill. No wonder he's pleased with himself.
ยิงไกล ด้วยครับ โอ้โหชนเสา สวยๆเลยลูกนี้
Aliendro.
เรนโดไหลมา ที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ดึงง้างแล้วปั่นโอ้
Erling Haaland.
โห
Well, very effective goalkeeping to touch it over.
นอยเออร์ เซฟไปได้นะครับ
And behind it's gone for a corner.
โอ้โหโดนใบเหลืองไปแล้ว นะครับ
Well, rather than stop play immediately, the referee waited and now decides on a yellow card.
ใครวะเนี่ย เอาจูด
And the substitution will occur now.
เข้ามาก็เปิดมุมเลยอะจูด งัดมาที่ฮาแลนด์โขกโอ้โห จ่ายมาให้ฮาแลนด์ตรงๆเลยนะ เด็กเก่าดอร์ทมุนด์นะครับ โอ้โห รู้ใจกัน เหลือเกินนะสอง
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
ตัวนี้ งัดมาเข้า ตำแหน่งพอดีเลยนะ
Perfectly placed, and then what a great finish as well.
ครับจูด
Good connection with the ball, leaving the keeper with little.
Analysis by my partner Stuart Robson.
ใครวะเนี่ยฮาจี้ฮาจี้โยกโอ้โหฮาจี้ยังผิว ดึงฮาจี้โยกโอ้โหเอาได้อยู่เอาหลุดดานิโลหลุดฮาจี้โอ้โห
And just the ideal start.
ดานิโลชะงักไปหนึ่งทีนะครับ
Well, here we can see it again.
ปั๊มบอลไม่ทัน นะเอาไม่อยู่นะครับฮาจี้
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
ผิวเกิน
And
มูดิก มูดิกเลี้ยงมาแล้วมู ดิก
You can't really allow space like that.
ดึง มูดิก เอาไง โยกไปทีนึงมูดิกโยกโอ้โหหลุดเอามูดิกยังได้อยู่ยังไงวะเนี่ย
Oh, he's lost possession of the ball.
ขวาบอล ได้ง้างแล้วปั่นโอ้โหกะว่าหลุด
Again.
ถือว่ายังยิงดีอยู่นะครับ ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับสำหรับมูดิก เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
Well, look at the finish.
ค่าพลังแย่แต่การยิงแต่ถ้ายิงในกรอบอย่างนี้ก็น่าจะเข้า
He just hits that beyond the keeper. That's a good goal, you have to say.
ทุกตัวหรือเปล่านะครับ ไม่ได้กดยิงแรงมากนะรู้สึกว่าครึ่งหลอดหรือเปล่าเมื่อกี้ โมลิน่ากระชากไม่อยู่
Sterling, such a difficult player to thwart.
ครับโมลิน่า โอ้โหจ่ายมาที่ชาวี
Jude Bellingham.
เบลลิงแฮม ไหลมาที่
Sterling has it.
สเตอร์ลิงโหเอาไม่อยู่ครับ
Xavi.
ชาวีดึง ไหลมาที่โอ้โหดินโย
And it's in!
แท็กติกดีจัดเลยครับ จ่ายเพื่อรอช่องนะ เรียบร้อยเลย
Well, here it is again.
อ่านเกมไม่ทันนะ ครับ
What a good build-up this is. Quick inside.
Mudryk.
มูดิกโยกไปทีหนึ่งมูดิกเลี้ยงบอลแล้วโล่งๆกระชากบอลไปหนึ่งที
Well, there's a really stylish piece of running.
เลี้ยงมาดึง กลับ มูดิก จ่ายไปที่ทาริก้าง้างแล้วปั่นโอ้โหสวยงามจัดยิงอย่างสวยเลยนะลูกนี้ทาริก้า
Anderson Talisca. Is all square.
มูดิกจ่ายมาอย่างสวยนะครับจังหวะโล่งๆพอดีเลยนะ
Well, just look at this again.
It's a great finish. He just caresses the ball beyond the goalkeeper.
โอ้โหยืนคนเดียวโดดๆเลยนะครับทาริก้า
It's a lovely goal.
ปั่นเท้าขวาด้วยนะโอ้นาน่าเรียบร้อยเลย โอ้ดินโยวิ่งมาแต่ไกล เลยจำได้เลยเนี่ยดินโยดึงมาชาโดเอาไง
They know they need to stop him.
ได้บอลครับมาชาโด
Fine reading of the situation.
ไหลมาที่ดานิโล
Aliendro.
เลโด
Jordan Larsson.
ลาซันทาริก้าเอาไงทาริก้าโยกจ่ายมาที่ลาซัน
Larsson.
ไหลกลับมาที่ทาริก้าครับทาริก้างัดมาที่
Anderson Talisca.
อเลนโดโอ้โห
Can he put it in? Could go ahead. Oh yes, a goal!
จ่ายบอลมาเมื่อกี้นะครับ วิ่งมาโขกเลย
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
นะอเลนโด โอ้โหทาริก้าเปิดมาอย่างสวยครับ
Well, as you can see, he gets there first, he makes good contact with the ball and finds the back of the net.
อเลนโด ยังเอาครับ กระโดดโขกลูกนี้
That's a decent header.
Bryce Mendes.
เบสเมนเดส บายเมนเดสไง บูดิก
Mudryk.
ไหลไปที่
In possession, Mendes here.
เมนเดส ทาริก้าง้างแล้วโอ้โห
Anderson Talisca.
โดน สกัดไปนะครับ
Well, it was a foul, but well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
ทาริก้าอด เลย ลูกนี้
And time for the change now.
เอา ทาริก้าได้ฟรีคิกครับ ปั่นไปแล้วโอ้โห
And that is a free kick artist at work.
สวยจัด ทาริก้า
What a goal it was!
ฝั่งตรงข้ามไม่ได้วิ่งไปปิดนะครับ ยิงนิ่มๆเลยนะทาริก้า โอ้โหปั่นอย่างสวยครับ มูดิก
Mykhailo Mudryk.
โยกมูดิกโยกแล้วหลุด
It might be.
หมุนแล้วชูดโอ้โห
Oh, he wasn't ruthless enough in front of goal.
ตรงตัวโจฮาร์ดเลย นะ
Keeper has it now.
ทำอะไรไม่ได้นะครับ
And that's a corner.
บายเมนเดสงัดมาที่ทาริก้าโอ้โหไม่ได้โคกฮะ
Cleared away by Ballack.
มูดิก วิ่งมาแล้วโล่งๆเลยรับบอลมา
What can he do with it now?
มูดิก จ่ายมาที่ลัสซันโอ้โหลัสซันโคกอย่างสวยครับ
The opening statement of the match.
เปิดมามั่วๆนะฮะ
A richly deserved lead.
ไม่คิดว่าลัสซันจะกระโดดโขกได้นะครับ
Well, here it is again.
เอาเรื่องเหลือเกิน นะ
Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, which makes it a fairly simple finish in the end.
โอ้จ่ายมาโล่งๆเลย มีตัว เดียวด้วย
It's a really good goal.
สวยงาม ทาริก้าดึง จ่ายมาที่
Raidouni.
ไลโดนี่ โอ้โห ผ่านโอ้โหเกือบผ่านไม่ได้ฮะ แข็งจริงแข็งจริงลาซันงัดมาที่โอ้โห
Still could be dangerous.
ไม่ได้ฮะทาริก้าโอ้โห นอนเล่นอีกทาริก้า ถ้ายิงเมื่อกี้ก็เข้าไปแล้ว ไลโดนี่ เลนโดจ่ายมาที่ทาริก้าเบสเมนเดสงัดโอ้โห
Aliendro. It should be. And a goal to increase their advantage to 2 overall.
ลูกงัด ของเบสเมนเดสครับ
And little bit of a cushion.
สวยจัดเลยลูกนี้
Now it's all about keeping the
Well, this is a very tidy finish, as you can see. He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
กะว่ายัง ไงก็โดนปัดนะครับ
It's an excellent goal.
เข้ากรอบพอดี น้ำหนักดีจัดเลยนะลูกนี้
Good challenge.
จูดอ๋อมูดิก ฮาแลนด์จ่ายมาที่
Holland.
เบลลิงแฮม
Bellingham.
เบลลิงแฮมเลี้ยงมาแล้วโล่งๆอย่างนี้งัดมาที่มูดิกโคกโอ้โห ตรงตัวโจฮาร์ดฮะ
Well, it might still work out for them.
โดนเคลียร์บอลทิ้งไปฮะ
Danger averted.
โมลิน่า ได้บอล อาเลโดลาสั้นโอ้โหไม่ได้ครับ
Aliendro. Larsson. Bellingham. William Saliba.
บอลออกมาหลังนะฮะ
Well, the keeper doesn't have to worry too much about that one.
โจฮาร์ด เลี้ยงขึ้นมา วิ่งมาแล้ว จ่ายมาให้มาชาโด
David Machado.
มูดิก
And just 1 minute of time added on for stoppages.
ดึง มู ดิก โยกไหลมาที่เบลลิงแฮมโอ้โหหมด
Jude Bellingham.
เวลาพอดีนะครับ
The referee blows for full time. It ends at a victory for the home team.
โอเคครับ
No complaints from the fans here.
ถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลัง
Great game. They were better than their opponents in all aspects of the game.
ใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิป
They defended well enough, they dominated midfield, and they
หน้า ครับผม